สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจังหวัดอุดรธานี หนึ่ง ความเป็นมาของจังหวัดอุดรธานี อุดรธานีเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย จังหวัดอุดรธานีเป็นศูนย์ปฏิบัติการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่ง และศูนย์กลางพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขง เดิมพื้นที่เมืองอุดรธานีในปัจจุบันคือบ้านเดื่อหมากแข้ง ซึ่งมีมานานร่วมสมัยกับเมืองเวียงจันทน์ อาณาจักรล้านช้าง ปัจจุบัน อุดรธานีเป็นศูนย์กลางหน่วยงานราชการต่างๆ ในภูมิภาค ศูนย์กลางการเดินทางบก และทางอากาศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง เชื่อมโยงกับประเทศในภูมิภาคอาเซียน สอง สัญลักษณ์ประจำจังหวัดอุดรธานี ตราประจำจังหวัด เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวศ หมายถึง เทพยดาผู้คุ้มครองรักษาประจำทิศอุดรยืนถือกระบองเฝ้ารักษาเมือง ดอกไม้ประจำจังหวัดคือทองกวาว ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นลัง คำขวัญประจำจังหวัด กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ลือเลื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรม ห้าพัน ปี ธานีผ้าหมี่ขิด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุทโธ ปทุมมาคำชะโนด สาม อาณาเขตจังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีติดกับจังหวัดใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือ จรดจังหวัดหนองคาย ทิศตะวันออก จรดจังหวัดสกลนคร ทิศใต้ จรดจังหวัดขอนแก่น และทิศตะวันตก จรดจังหวัดเลย สี่ ภูมิอากาศจังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีอยู่ใต้อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะภูมิอากาศโดยทั่วไปจะมีอากาศร้อนจัดในฤดูร้อน และหนาวจัดในฤดูหนาว ห้า วัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดอุดรธานี มีดังนี้ งานประจำปีทุ่งศรีเมือง มหกรรมโฮมพาแลง แดนผ้าหมี่ขิด จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมของทุกปี ที่สนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี ในงานมีการออกร้าน นิทรรศการของแต่ละหน่วยงานทั้งรัฐและเอกชน มีจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง หัตถกรรม และมีการแสดงรื่นเริงมากมาย งานนมัสการพระพุทธบาทบัวบก อำเภอบ้านผือ ชาวบ้านจะเดินทางด้วยเท้าขึ้นไปจนถึงวัด โดยเชื่อว่าได้อานิสงส์แรง มีการทำบุญและเวียนเทียนในวันขึ้น สิบห้า ค่ำ ภายในงานจะมีการจำหน่ายสินค้า อาหาร และผลิตภัณฑ์พื้นเมือง ประชาชนในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงที่เดินทางมาร่วมงาน นอกจากจะได้นมัสการพระพุทธบาทแล้วยังสามารถเดินเท้าไปเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ซึ่งจัดในวันขึ้น สิบสองถึงสิบห้า ค่ำเดือนสี่ งานฉลองเจ้าปู่เจ้าย่า อำเภอเมืองอุดรธานี จัดทุกวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี งานเทศกาลโคมลม อำเภอพิบูลรักษ์ ชมการปล่อยโคมลม การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน และการแสดงสินค้าจากกลุ่มแม่บ้าน และการทอผ้ามัดหมี่ย้อมคราม จากภูมิปัญญาชาวบ้าน งานมะม่วงแฟร์ อำเภอหนองวัวซอ งานประเพณีบุญบั้งไฟล้าน บ้านธาตุ อำเภอเพ็ญ และงานประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษา ชิงถ้วยพระราชทาน อำเภอกุมภวาปี หก ภูมิประเทศจังหวัดอุดรธานี ประกอบด้วยภูเขาที่สูง ที่ราบ ที่ราบลุ่ม และพื้นที่ลูกคลื่นลอนตื้น แบ่งออกได้สองบริเวณ คือบริเวณที่สูงทางทิศตะวันตก และทางทิศใต้ สภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ภูเขา บางส่วนเป็นพื้นที่ลูกคลื่นลอนตื้นถึงลอนลึก มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ สองร้อย เมตร สภาพภูมิประเทศลักษณะนี้ครอบคลุมพื้นที่ในเขตอำเภอน้ำโสม อำเภอหนองวัวซอ อำเภอโนนสะอาด อำเภอศรีธาตุ อำเภอวังสามหมอ และด้านตะวันตกของอำเภอกุดจับ และอำเภอบ้านผือ มีเทือกเขาสูงสลับเนินเตี้ย บางส่วนเป็นพื้นที่ลูกคลื่นลอนตื้นสลับพื้นที่นา มีที่ราบลุ่มอยู่บริเวณริมแม่น้ำ เช่นลำน้ำโมง ลำปาว เป็นต้น เจ็ด อาหารพื้นเมืองของจังหวัดอุดรธานี มีดังนี้ ไข่กระทะเลิศรส แหนมเนือง ปลาส้มสายเดี่ยวดาวดัง ณ วังสามหมอ และข้าวเปียก แปด สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี มีดังนี้ ทะเลบัวแดง พิพิธภัณฑ์เมืองอุดร สวนสาธารณะหนองประจักษ์ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนศาลปู่ย่า สวนสิทธิกรบ้านห้วยสำราญ เขื่อนห้วยหลวง คีรีวงกต อุทยานแห่งชาตินายูง น้ำโสม อุโบสถดอกบัวกลางน้ำ วัดสันติวนาราม ชุมชนบ้านเชียง คำชะโนด และอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท เก้า วัดสำคัญของจังหวัดอุดรธานี มีดังนี้ วัดป่าภูก้อน วัดสะมณี วัดเขาช่องชาด วัดสันติวนาราม วัดโพสมพร วัดป่าบ้านตาด วัดป่าบ้านค้อ วัดป่าสว่างธรรม และวัดถ้ำสุมนทาภาวนา สิบ ของฝากขึ้นชื่อจังหวัดอุดรธานี มีดังนี้ ผ้ามัดหมี่ ผ้าลายขิดยกดอก ผ้าย้อมคราม แหนมเนือง ข้าวเปียกเส้น หมูยอ เครื่องจักสาน ผลิตภัณฑ์เสื่อกก และถ้วยชามไหบ้านเชียง